จ้าสวัสดีจ้า
คุณแม่ตลอดนะครับพี่หน่อง
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในรังเป็ด
จะชอบสั่งหมูแดดเดียวให้กับคุณแม่ ที่เชียงใหม่ตลอดนะครับผมหมูแดดเดียวบูมน้อยอร่อยจริงนะครับสั่งได้นะครับผม
ใครก็ไม่รู้จ้ะมายืนไลฟ์สด ดูลีละเสียงแจ้ว
เสียงเจ้าเจ้า
สั่งหมูแดดเดียวบูมน้อย
แจ้วแจ้วแจ้ว
ขอข้าวที่ค่าเช่ามา
101ได้เลยนะครับผมแพ็คละ100 บาทนะครับผม add ไลน์ได้ที่เบอร์ 0874277224
ฝั่งนี้กินข้าวกันนะพี่เสือกินข้าวพี่เพชรกินข้าว
ฝั่งนู้นไลฟ์ฝั่งนี้กินข้าว
พี่ ฝั่งนู้นไลฟ์นะคะฝั่งนี้กินข้าวค่ะ
พอทานหมูแดดเดียวบูมน้อยเสร็จก็ล้างมือด้วยเจลล้างมือของพี่เสือพาไปนะครับ2 ขวดร้อย
ฝั่งนี้เติมพลัง อันนี้ก็ไปไลฟ์สดมาแล้วค่ะหมดแรงกลับมากินข้าว
2 ขวดร้อย
กลับมาตายรังกลับมาตายรังโดยของแท้ค่ะอันนี้ของแท้
แม่ค่ะเดี๋ยวเป็นกระท่ายคลิป
ถ่ายคลิป
แม่ค่ะเดี๋ยวเป็นเริ่มถ่ายคลิปแล้วพี่น้องเอ้ย
ถ่ายคลิปค่ะ
บอกแต่คนกดไลค์แม่ค่ะก๋วยเตี๋ยวเป็ดกระไดแล้วเบิ่งคลิปเพิ่นมีอยู่3คลิป
บอหันมาคุยกันหน่อย
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณชื่ออะไรคุณมาจากไหนคุณมายืนไลฟ์สดแถวนี้
บู
ฝากช่อง
เสียคนตอบยังไงนี่
นะ
ฝากช่องบุมน้อยร้อยเอ็ดแบบนี้
ฝากช่องอะไร
ฝากช่องบูมน้อยร้อยเอ็ดหน่อยนะครับ
ครับ
คือช่องบูมน้อยก็เป็นช่องเล็กๆเราก็ต้องอาศัยช่องใหญ่เขา
อ๋อจ้าใหญ่มากเลยจ้าพ่อคุณแม่คุณเอ้ย
บูมน้อยเป็นช่องเล็กๆก็ต้องอาศัยช่องใหญ่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด ฝากขอความเมตตากรุณาหน่อยนะครับ
ฝากเลย ค่ะค่ะค่ะ
ฝากช่องบูมน้อยร้อยเอ็ดหน่อยนะครับ
ช่องอะไร ครับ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 
บูมขอฝากช่องกับฟ้าหลังฝน Channel หน่อยนะครับ
ครับครับครับแล้วขายอะไรครับคุณขายอะไรคะ
จ้า ขายหมูแดดเดียวนะครับขายทุกอย่างยกเว้นขายตัว
โอเคค่ะจบข่าว เนี่ยชีวิตในหมู่บ้านยูทูบเบอร์จะเป็นอย่างนี้นะประมาณนึงออกไปทำงาน
ช่วงนี้บ่มีล่ำติบูมหน่อยอุ้ยมีล่ำกับไปว่าไรครับตอนนี้โควิดครับ
กลับมาสลบ กลับมาทำอะไรอะพี่เสือ
ส่วนลูกสาว
ตำแตงกินครับ
ตำแตงกิน ตำแตงกิน
สั่งหมูแถมเจลนะครับผมสั่งหมูแถมเจล50
สลบ
บาทจ้า
สั่งหมูแถมเจลโอเค
โอเคสั่งหมูแถมเจล
ขายทั้งหมูขายทั้งเจล
ใครสนใจที่อยากจะซื้อหมูแดดเดียวบูมน้อย add ไลน์ไปได้เลยนะครับผม
บูมเอาเป็ดอัดกระป๋องได้ไหม
แถมเจล50 บาทนะครับผม 0874277224
ความมันเมามันในรังเป็ดนี่วันนี้จะมีโชว์
0874277224 add ไลน์ไปได้เลยนะครับหมูแดดเดียวบูมน้อยไม่ใส่ผงนัว
โควิดไม่มี ทำร้านใหม่
จัดส่งอังคารหน้าทั่วประเทศแพ็คละ100 บาทพร้อมกับเจลล้างมือพี่เสือพาไปกินหมูแดดเดียวเสร็จแล้วเราก็จะล้างมือด้วยเจลล้างมือของพี่เสือพาไป
ให้ร้านเป็ดมัน ฟางน่านั่ง ดูเขาไลฟ์สด ดูรังเป็ดก่อนนะคะ
นะครับผมหมูแดดเดียวกับเจลล้างมือมันเป็นของคู่กันพี่น้องครับผมอย่าลืมสั่งนะครับผมโอ้
รังเป็ด มีที่นอน สบาย
ใจสิขาด
เดี๋ยวมาถามมาทานโทษคุณหายใจทางไหน
ให้จะทางเหงือกค่ะ
ฮะแล้วไปไหนนั่นน่ะ
ไปหาธุระกับนึง
หาเมีย อ๋อไปหาเมียไปแล้วตูจะบิดตูจะบิดเดินดีๆตูดีเดินดีๆนั่นดูเขาทำ
ไปหา มีไก่แดดเดียวปะครับโอ้
ไป มีไก่แดดเดียวป่ะค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าออกมาเห็นดอกมันเน่าเร็วมันเสียเร็วครับ
อืม
พี่เพชรก็แต่งบ้าน พี่เสือก็กินข้าว
ว่าเผ็ดมาก
สักพัก เผ็ดมาก
โอ้
ตามเองเผ็ดเอง ไอ้กินข้าวพี่เสือก่อนไป
กินเดี๋ยวสองคำ
ลองท้องก่อน
โอ้
ลองท้อง ไปเต่างอยก็ไม่มีอะไรขายไปถึงก็ไม่มีตลาดเขาจะน็อกดาวน์เต่างอย ที่ร้านก็กลับมาไม่มีคนปิดร้านไปแล้ว มีแต่หมา แล้วมีแต่หมา เฮ้ยเพชรแต่งร้านใหม่ ยังไม่ได้ออกจากรังเป็ดไปหาลุงนะวันเนี้ย หมดแรง พี่เพชรกับพี่เสือกินข้าว
โอ้ยเผ็ดมาก
สองคนผัวเมียกำลังกินข้าวอยู่แล้วเนี่ย กินข้าวตามเองเผ็ดเองนักเลงพอ ชีวิตในรังเป็ด นี่อุปกรณ์ประจำตัวพี่เสือนะเนี่ย นี่ของพี่นัท เดี๋ยวอีกหน่อยเราจะพัฒนาเนาะ
ฝากช่องด้วยนะครับ
จะมาฝากอะไรล่ะช่องตัวเองยังไม่รอดเลยเนี่ยฝากแต่ช่องอีบูมคนแล้วฝากแต่ช่อง นี่ พาไปดูชีวิตยูทูบเบอร์ เราก็ไม่กล้าเข้าไปหาเขาเนาะเราอยู่ห่างๆแบบห่วงๆนู่นหมู่บ้านยูทูบเบอร์เนาะ เวลานี้เป็นเวลาพักผ่อนจะอยู่กันคนละมุมคนละมุมคนละมุม เหมือนนกอะค่ะชีวิตยูทูบเบอร์ พอหมดแรงก็กลับมาเนี่ยกลับมาในสภาพเนี่ย สภาพที่เห็น คุณไลฟ์สดกี่ชั่วโมงเนี่ยพี่เสือ
2 ชั่วโมงครับ
ไลฟ์สด2 ชั่วโมง พี่เพชรขายก๋วยเตี๋ยวได้กี่ชามเนี่ย ขายก๋วยเตี๋ยวได้กี่ชาม
น้อยไม่มีคน
ได้น้อยไม่มีคน
วันนี้คนเงียบครับ
คนบ่มีเลย
คนบ่มีเลย ต่อไปนี้เราจะกินเกลือกันแทนข้าวนะคะคนไม่มี เรายังไม่รู้เลยเราจะขายต่อไปหรือเราจะเอายังไงกับชีวิตแต่ต้องขายค่ะ เราหยุดไม่ได้นี่บรรยากาศป่าไผ่เหมือนญี่ปุ่นไหม นี่ ได้ยินเสียงแว่วๆมานั่นเสียงลุงพลนะคะเสียงแว่วๆมานั่นเสียงลุงนะ
เสียงลุงพล
ได้ยินไหมเสียงแว่วๆมาเสียงลุง
กำลังเทปูนฐานในพระพุทธชินราช
กำลังเทฐานปูนเสียงแว่วๆมาคือลุง ไม่อยากจะเข้าใกล้ลุงอะค่ะตอนเนี้ย แกทำงานอยู่ก็ให้ แกทำงานตามอิสระนี่ป่าไผ่สวยไหม ป่าไผ่สวยมากเลยนะตรงเนี้ยเขาบอก กลางคืนนี่สวยมาก ไปหน่อยนึงก็บ้านลุงพล ไปอีกหน่อยก็บ้านลุงพล อ่านได้ยินเสียงแว่วๆแล้ว นู่นคนหนึ่งหนึ่งในยูทูบเบอร์ถ่ายคลิปพี่ชัยพี่ชัยจะไปไหนนะ จะรีบไปไหน อ๋อไปดูรถปูนไปช่วยงานลุง เราเป็นยูทูบเบอร์ เราว่างเราก็ไปช่วยลุง แต่มันเป็นงานหนักแล้วพี่นัทไปไม่ได้ ไปเกะกะเขาเปล่าๆนี่มันชีวิตในหมู่บ้านยูทูบเบอร์ นะคะข้างนอกก็เงียบเหงา เงียบเหงา วังเวงค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ภูเหล็กไฟ ภูเหล็กไฟตอนนี้กำลังเริ่มแห้งใบไม้มันก็เริ่มเปลี่ยนสี ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีภูเหล็กไฟใบไม้เริ่มเปลี่ยนสี เดี๋ยว พี่นัทจะพาลงไปที่หมอหนุ่มหลงนะพี่เสือปะเราไป ฮะ
เดี๋ยวหลง
ลงไปได้
ไม่ได้ไม่ได้ห้ามไปเดี๋ยวหลงอีก
อ๋อพี่เพชรบอกห้ามไปเดี๋ยวหลง มันน่ากลัวมากเลยเหรอข้างล่าง
น่ากลัว
ข้างล่างมันน่ากลัวมากเลยพี่เพชรบอกพี่เสือเป็นคนไปเมื่อเช้าที่หมอหนุ่มหลงนะ พี่เพชรบอกไม่ให้ไป หนูไปชายป่าได้ไหม
ไปดูไลฟ์ช่องเสือพาไป
ไปดูไลฟ์ช่องเสือพาไปพี่เพชร
ป่าน่ากลัวมาก
บอกป่าพี่เสือบอกป่าน่ากลัวให้พี่นัทลงไป แต่พี่นัทพาลงไปดูตะเคียนได้เนาะอยู่ใกล้ๆแค่นี้เนาะ เดี๋ยวพี่นัทพาลงไปดูแม่ตะเคียน
โอ้ยมาเผ็ดขนาดนี้
ไปดูแม่ตะเคียนที่พี่นัทฝันเห็นเนาะ
ยิงแม่นยังนะ
พาไปดูแม่ตะเคียนพาไปไหว้แม่ตะเคียนกัน พี่เสือไปกับหนูหน่อย นี่ไปแม่ตะเคียนนี่ อ๋อพี่เสือจะซักผ้าหนูงั้นหนูลงไปคนเดียว ไปดูแม่ตะเคียนกันเนาะ แม่ตะเคียน นี่อันนี้บ้านลุงพลนะบ้านลุงอยู่ตรงนี้นะ บ้านลุงอยู่ตรงนี้ รังเป็ดอยู่ตรงเนี้ยค่ะรังเป็ดอยู่ตรงเนี้ยอยู่ใกล้กัน อยู่ใกล้กันนะจ๊ะ พี่นัทจะพาลง สาธุสาธุขออนุญาตนะคะ นี่คือศาลพระภูมิเจ้าที่ประจำลานมัน พี่นัทอยู่ตรงนี้ นี่ พระภูมิศาลพระภูมิเจ้าที่ พี่นัทจะพาลงไปดู ต้นตะเคียนต้นใหญ่ แต่ยังไม่ได้เอาขึ้นมานะคะ นี่ดีหน่อยนะเขาถางป่าเรียบร้อยแล้ว ให้มันเตียนแล้วมันก็เดินง่าย นี่แล้วก็เดิน เดิน นี่เมื่อก่อนมันจะรกมากเลย รกมาก พี่นัทพาเข้าป่า พี่เพชรบอกว่าแม่พี่นัทลงมาเมื่อก่อนมันรก พี่ เพชรเป็นห่วงแต่ตอนนี้ไม่รกแล้วค่ะ ตอนนี้ลงมาได้ มันรก นี่อันนี้เป็นทางขึ้น ที่เราลงมาเมื่อกี้นี่นี่หลังบ้านพี่นัท นั่น หลังเป็ดพี่นัท นั่นหลังเป็ด นี่หลังบ้านพี่นัทอันนี้ป่าไผ่ทั้งหมด อันนี้ที่เราลงมาเมื่อกี้นี้ทางนี้ เราเดินลงมาทางนี้ นี่เราเดินลงมาทางนี้ แล้วเราก็เดินไปดู เราไปดูซิ ป้าจำลองมาลำแล้วนะวันนั้นที่พี่นัทลงคลิปป้าลองมาลำ อันนี้ที่คือที่พี่นัทฝันเนาะพี่นัทนอนอยู่ที่นี่ แล้วพี่นัทฝันว่า มีผู้หญิงมาหาพี่นัท คนหนึ่ง พี่นัทก็ไม่รู้หรอกข้างล่างมีต้นไม้แม่ตะเคียนอยู่ข้างล่างอีกต้นนึง เนาะพี่นัทก็ลงมา แล้วก็ลงมาเนาะ มันลงมาตรงนี้ นี่นัทลงมาตรงนี้ ลงมาตรงนี้ค่ะนี่แม่ตะเคียนค่ะ แม่ตะเคียนที่พี่นัทฝันเนาะพี่นัทจะเล่าให้ฟังเนาะเดี๋ยวนั่งก่อนเนาะ มีใครเอาแป้งกับธูปมาไว้ตรงนี้ด้วยไม่รู้ วันนั้นพี่นัทฝันพี่นัทว่าพี่นัทเห็นผู้หญิงคนหนึ่งมาบอกพี่นัท พอดีพี่นัทมีปัญหานี่แหละว่าในการตัดสินใจว่าจะอยู่กกอกต่อหรือจะกลับไปข้างนอกดีแล้วก็พี่นัทก็ฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็บอกพี่นัทว่า ไม่ต้องไปไหนหรอกอยู่กับเขา พี่นัทก็บอกว่า พี่นัทจะตอบไปว่าจ้า คือรับปากเขาเนาะพูดทำนองว่ารับปากเขาว่าไปจ้า ว่าจะอยู่ด้วยแล้วก็มีคนมาเรียกพี่นัทให้ไปตลาด ตอนนี้พอพี่นัทขันว่าจ้าไปพี่นัทก็สะดุ้งตื่น แล้วพี่นัทก็มาไหว้พระภูมิเจ้าที่เนาะ วันนั้นเราทำ พิธีไหว้พระภูมิเจ้าที่ประจำปีของพี่พอลลี่ทุกปีเจ้าของร้านมันเนาะ พี่นัทก็ทำไปพี่นัทก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วตอนนี้พี่นัทก็เล่าความฝันให้พี่พอลลี่ฟังว่าพอลลี่พี่นัทฝันเห็นผู้หญิงอ่ะ ใส่ชุดขาวมาบอกพี่นัทว่าให้อยู่ที่นี่ต่อไม่ต้องกลับหรอก แต่มันก็ดีเองนะพี่นัทก็อยู่นี่ นั่นแหละ แล้วก็พอพี่นัทเล่าความฝันให้เขาฟังเขาก็พาพี่นัทมาดูนี่ ต้นตะเคียนต้นนี้ เขาบอกว่าอยู่ข้างล่างมา20 ปีแล้วค่ะ20 ปีแล้ว นี่ต้นนี้เลยค่ะ พี่นัทอยากจะเอาท่านขึ้นข้างบนแต่พี่นัทก็ไม่มีเงินเนาะพี่นัทก็บอกว่าถ้าพี่นัทมีโอกาสหรือมีบุญก็จะพาขึ้นข้างบนเนี่ยค่ะ ต้นนี้ค่ะไม่ใช่ต้นเดียวนะคะ นี่มีสองต้น นี่ค่ะต้นนี้จะไม่ไผ่คุม ไม่ไผ่ปกคลุม แต่ไม่มีคนกล้ารื้อออกเพราะวันนั้นรื้อออกแล้วเจองู ก็เลยต้องหยุดกันเจองูค่ะ เจองูใหญ่ คนที่มาทำความสะอาดต้นไผ่ต้นนั้นเขาจะรื้อออกให้แล้วเขาเจองูเขาก็เลยไม่กล้า นี่ต้นค่ะสองท่อนนะคะ สองท่อน นี่ตรงนี้เขาก็เลยไหว้ตรงนี้กัน คนที่มาทำความสะอาดเนาะเขาไม่กล้ารื้อตรงนี้เพราะเจองูใหญ่ตัวนั้นน่ะแล้วมันบังเอิญมากงูใหญ่ตัวนั้นน่ะ ก็เลื้อย ก่อนวันที่จะรื้อตรงทำรื้อตรงนี้ให้มันสะอาดสะอ้านนะวันนั้นน่ะบังเอิญว่างูใหญ่อะเลื้อยไปบ้านลุงพลถ้าใครดูคลิปที่บ้านลุงพลที่ยูทูบเบอร์ถ่ายที่ว่ามีงูไปบ้านลุงพลวันนั้นนะคะ แล้วก็ ก่อนวันนั้นนะคะ คือจะเอาตรงนี้ทำความสะอาด คือเจองูก็เลยไม่กล้าก็เลย ขอขมาลาโทษกันไปแล้วนะคะคือให้ท่านอยู่ที่เนาะท่านไม่อยากให้รื้อท่านอยากจะมีอะไรคุมร่างท่านไว้ก่อนก็คุมเนาะแต่องค์เนี่ยค่ะ องค์นี้ไม่รื้อ นี่ค่ะมีคนมาไหว้เอาน้ำแดงมาให้ นี่ค่ะตัวนี้ ตัวนี้เลยตัวนี้ เนี่ยค่ะตัวนี้ ตัวนี้สวยงาม เนี่ยค่ะหลังบ้านพี่นัทเนาะ ก็มีธูปมีเทียนอันนี้คือความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะแต่พี่นัทฝัน และพี่นัทก็เจอเรื่อง เหลือเชื่อหลายเรื่องนะแต่มันอธิบายได้ยากเนาะว่ามันคืออะไรเนาะ แต่ว่ามันก็เนี่ยอย่างที่เห็นนะคะ พี่นัทก็นั่งอยู่ตรงนี้ก็ขนลุกไปนะคะว่าลงมาคนเดียวอ่ะ พี่เพชรก็ไม่ลงมาด้วยพี่เสือก็ไม่ลงมาด้วย นั่งอยู่คนเดียวอะค่ะ นั่งอยู่คนเดียวตรงเนี้ยพามาดู ต้นไม้ใหญ่นี่ เนี่ยตรงนี้มันตรงนี้นะคะ นี่เป็นลานหิน นี่พี่นัทอยู่บนนั่งบนลานหินอยู่นี่ มันจะเป็นหินก้อนใหญ่มากเลยอะ ตรงนี้มันคือลำธารลำน้ำ ลำห้วยแต่น้ำไม่มี เขาบอกถ้าน้ำป่ามันมานี่มีรอยน้ำป่ามา ขึ้นคือสูงสูงท่วมหัวท่วมกอไผ่เลยนะ ขึ้นไปถึงตรงที่พี่นัทอยู่เลยนะ ที่พี่นัทอยู่เลยนะขึ้นไป นี่ เนี่ยทางเนี้ยมันสามารถเนี่ยข้างหน้าเนี่ยค่ะมันสามารถเดินไปถึงบ้านลุงได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่นัทพาไปดูก็ได้นะ เดินไปถึงบ้านลุงได้เลย พาเดินไปดู นี่เราก็ไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เนี่ยทานน้ำ ตรงนี้มันเดิน ไปทะลุ ศาลพ่อปู่ได้เลยค่ะ เนี่ยพาเดินไป จะเดินไปได้ไหมเนาะ น่าจะได้อยู่เรียน มันเดินไปทะลุได้ เดินไปเรื่อยๆ เดินไป เดินไปเรื่อยๆ นี่ เดิน เข้าป่า นี่เขาถางแล้วนะเมื่อก่อนมันจะเดินไม่ได้ มันรก ไม่เตียนแล้ว เนี่ยเดินไปถึงบ้านลุงได้เลย มันเป็นร่องน้ำร่องเดียวกัน ที่ พระอาจารย์พลมาบอกว่า องค์พ่อปู่อยู่ตรงเนี้ยค่ะอยู่บริเวณเนี้ย องค์พ่อปู่ ดวงจิตเขาเรียกอะไรนะพี่นัทก็พูดไม่ถูกดวงจิตหรือดวงอะไร คืออยู่บริเวณเนี้ย บริเวณนี้ ค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะอยู่ฝั่งร้านมัน ก็พาเดิน มันจะพาเดินไปถึงบ้านลุงได้ อันนี้หลังบ้านลุงพลนี่ อันนี้คือข้างหลังบ้านลุงพล หลังบ้านลุงพล นี่ พี่นัทก็พาเดินไปดู อุ้ย มันจะตรงนี้มันจะเป็นน้ำนะคะหน้าน้ำอ่ะแต่ตรงนี้มันไม่มีน้ำมันแห้ง เนาะ มันจะไปได้ไหมเนาะ มันน่าจะรกนะ ไปไม่ได้ไปได้เท่าที่ไปได้เนาะ นี่พาไปบ้านลุง นี่มันจะเป็นดิน นี่ มันจะเป็นป่า นี่เมื่อวานที่ไปไม่ได้เพราะลุงพล ตัดไม้แล้วไม้มันขวาง เขาเอาไม้ค่ะเอาไม้ไผ่นี่ มันไปไม่ได้ทุกทีมันไปได้ลุงเขาตัดไม้ไผ่ เอาไปทำ นั่งร้านค่ะ แต่พี่นัทไปได้พี่นัทไปได้โอเค นี่ลุยป่ากันหน่อยนะจ๊ะ โอเค โอ้ นี่ไม้ไผ่ ได้ยินเสียงลุงหรือยัง นี่ลุง โอ้ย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  นี่ลุยไม้ไผ่ หมาเห่าแตกแทงแถวโอ้โอ้โอ้ไม้ไผ่ตำเนี่ยค่ะไปได้แล้ว นี่ดูทางสินี่ลุงเขาตัดไม้ไผ่ก่อนนี้มันก็เลยฝาง มันก็เลยไปไม่ได้แต่นี้ไปได้แล้วค่ะ มา นี่มันจะเป็นหินเนี่ยสวยมากถ้ามันมีน้ำมันจะสวยมาก จะเป็นหินก้อนใหญ่ๆก้อนใหญ่ๆอันนี้บ้านลุงนะคะเนี่ยหลังบ้านลุง อันนั้นเป็นลานพ่อปู่ค่ะ นี่เห็นไหม เห็นเศียรองค์พ่อปู่ เห็นไหมเห็นเศียรองค์พ่อปู่ด้วยนะ เห็นเศียรองค์พ่อปู่อยู่นะ นะคะไปอุ้ย หินนี่มันหินก้อนใหญ่ หินก้อนใหญ่นะคะนี่เราก็เดินตามหิน เดินตามหินไปเนาะ อึ๊บ ไปได้ไหมเนาะ โอเคนี่ หินก้อนใหญ่มาก เนี่ยตรงนี้มันเป็นห้วยน้ำนะ นี่เราก็เดินมา นี่ตรงนี้มันคือสะพาน ที่ร้านพ่อปู่ เดี๋ยว พี่นัทจะไปทางไหนอะ ขึ้นทางไหนได้เนาะ เดี๋ยว หาทางมุดไปขึ้นสะพานก่อนนะคะ นี่ เอาละตอนนี้ลุยป่ากับพี่นัทเนาะ นี่พี่นัทจะกลับบ้าน มาทางนี้ได้ แต่ต้องกลับทางลัด จะขึ้นได้ไหมอ่ะ มันสูงมาก เดี๋ยวพาไปดูพ่อปู่ทางนี้เลย อุ้ย น้ำต่ำ อุ้ย น้ำต่ำ มันเป็นกอไผ่เนาะ เดี๋ยว อันนี้ต้นอะไรพี่นัทก็ไม่รู้ แต่มันมีหนาม จับมันหนามต่ำ พี่นัทจะขึ้นได้ไหมเนาะ ตัวก็ผอมอยู่ด้วยเนาะ จะขึ้นกันได้ไหมเนี่ย โอ้ยละเนาะ เพื่อการสมจริงในการทำคลิป พี่นัทถือกล้องมือนึงนะเนี่ย ตอนเนี้ย ปีนมือนึง เดี๋ยวจะกิ้งไหมเนี่ย เดี๋ยว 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 นี่มันสูงมาก ขึ้นยังไงล่ะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะคะ อึ๊บ เพื่อการทำคลิปที่สมจริง โอ้ย เดี๋ยวดูพี่นัทปีนนะ พี่นัทให้ดูกล้องหน้านะ เดี๋ยว